ถ่ายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม
วันนี้อยู่กับเกม เกมอะไรไม่รู้
brookhaven brookhaven เออแล้วว่าแต่วันนี้เรียกผมมาทำไมอะครับ
ติดอะไรนี่
วันนี้เรียกผมมาทำไม คุณจ๋า อ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ รู้แล้วแป๊บนึงนะครับ
เงียบแล้วไปละ
โอเคมา ต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มาดิโอเคมา
วันนี้ครับมาเล่นเกม brookhaven นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้
ครับครับ
วันนี้มาเล่นทำไมไม่รู้
แล้วว่าแต่วันนี้พี่
วันนี้มาเล่นทำไมไม่รู้นะครับ
แล้วว่าแต่วันนี้พี่ชวน
วันนี้เราจะมาหาอีส
แล้วว่าแต่วันนี้พี่ชวนผมมาทำไมอ่ะ
วันนี้วันนี้เรามาเล่นมาหา Easter egg กันไปโชกุนไปหาไปกันเถอะ อันดับแรกนะครับเราก็ไปที่
จะจะจะเริ่มหาจากอันไหนก่อน
อันดับแรกนะครับเราก็ไปที่สถานอันดับแรกเราก็ไปสถานีตำรวจนะครับ
แนะนำให้ปรับตัวเล็กก่อนดีกว่านะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็แนะนำให้ปรับตัวเล็กนะครับ
ถือเอาเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ด ก็พอ
แล้วก็คุณนะครับก็มาแถวๆนี้นะครับ ก็อย่างนี้นะก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หยิบไฟฉายไปด้วยนะ
เข้าเข้าเข้าไปเนี้ยอะถ้าถ้า
หยิบไฟฉายไปด้วย
ถ้าถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่กลัวความมืดคุณก็เอาไฟ คุณก็ไม่ต้องเอาไฟฉายไป ถ้าคุณกลัวความมืดคุณก็เอาไฟฉายไปเอาง่ายๆ
เข้าไปในห้องเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้เออเออทาง
ทางนี้ทางนี้นะคะท่านผู้ชม
เออเออทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้
แล้วก็ตรงมาแล้วก็เดินเลี้ยวนะครับ
แล้วก็แล้วก็ดีครับเราจะได้เราจะได้การ์ดเราจะได้การ์ดอันนี้นะแล้วแล้วก็มาแล้วก็ไปที่แผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆอ่ะ
คุณก็จะพบกับห้องนี้ นี่เดี๋ยวเราพาไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราพาไปกันเออทางนี้ทางนี้เดินมาทางนี้กัน
เอานะคุณก็ถ้าคุณก็ teleport ไปบ้านหลังที่สิบเอ็ดนะครับ มันจะได้ไอ้นี่ง่าย
ไม่เป็นไรขี่รถไปเลยดีกว่านะครับเร็วกว่า
teleport ไปบ้านหลังที่สิบเอ็ดแล้วครับ แล้วก็ ขี่อะไรมาก็ได้อะผมผมขี่อะไรไม่รู้มา
ขี่มอไซค์มานะฮะ
โอเคนะครับผมก็ก็ก็อยู่ใกล้แล้วนะครับ เติร์ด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  โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณก็เอาการ์ดมานี่ มาตรงนี้นะ
เดี๋ยว โอเคมาถึงแผงละ
แล้วคุณ แล้วคุณ
คุณก็เอาการ์ดมา
แล้วคุณ แล้วคุณก็ต้องปรับตรงนี้นะ แต่ผมไม่รู้นะทำไมมันปรับไม่ได้
เขียน password ก่อน
โอเค คุณต้องเขียน password ก่อนนะครับ คุณก็เขียนชื่อใน Roblox ของคุณไป
เขียนชื่อเขียนเป็นชื่อตัวเองนะครับผม
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไปกดตรงนี้ โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ไปไหนต่อ
ปรับตรงนี้เป็นสี
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
อยากตอบเป็นต่อก็ตามมาขึ้นมา
ผมแล้วครับก็ทำตามที่ตาม แล้วก็ตามผมมาเลยนะครับ ตามพวกผมมานะ เราต้องไปที่ไหนกันครับคุณโชกุน
อย่างแรกไปต้องไปดูนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าต้องไปดูต้องจำเป็นต้องไปดูหรือเปล่านะครับคุณอย่างแรกที่คุณก็ต้องไปก็คือ คือสถานีตำรวจสถานีตำรวจ
เออไป ความจริงไปสถานีตำรวจก็ได้ต้องไปเช็คก่อนนะว่าแสงมันสีเขียวหรือเปล่า
แล้วก็แล้วก็มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ แล้วก็แล้วก็ดูว่ามันแสงสีเขียวหรือเปล่าแล้วคุณก็แล้วคุณก็ไปที่ต่อ
ไปเช็คกันก่อนนะครับ ถ้าเขียวเช็คว่าโอเคได้ โอเคไหม
ถ้าถ้า
เฮ้ย เราเหมือนว่ามันเรารู้สึกนะ
แล้วก็แล้วก็ที่แล้วก็ที่ต่อไปนะครับแล้วก็ที่ต่อไปก็
ความรู้สึกเรามันเหมือนกดได้เว้ย
แล้วก็ที่ต่อไปก็คือ mayor mayor office นะครับ
เออแต่มันกดไม่ได้ อ่าไป mayor
แล้วก็
ไป
แล้วก็ แล้วก็กดแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นสีเขียว
ต้องไปเช็คที่เอ้ย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็เช็คว่าตรงนี้มันก็จะเป็นสีเขียวหรือเปล่าแล้วถ้ามันไม่มีสีเขียวก็ต้องไปเอาใหม่ต้องไปต้องไปลองใหม่
อันนี้อันนี้คือคำถามผมส่วนตัวเองนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่า
ตรงนี้ไม่มี
อันนี้คือ
ตรงนี้น่าจะไม่มีนะตรงนี้น่าจะไม่มีโอเคที่ต่อไปนะครับก็คือที่โรงพยาบาลนั่นเอง
คุณไปเช็คอะไรตามจุดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเช็คตามโต๊ะเนี่ยแหละ มันโอเค
ที่ต่อไปนะครับก็คือที่สถานีดับเพลิง
โอเค ไปไป
นั่นครับก็เป็นสีเขียวนะครับ
แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่ายังมีที่ไหนอีกไหม ต้องลองเช็คให้ทั่ว
แล้วก็สถานที่สุดท้ายนะครับก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะ
เออ ไป เจอกันโรงพยาบาลเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคมาครับต่อต่อ
โอ้ มาต่อ
ที่โรงพยาบาลนะครับก็มาตรงนี้นะมาตรงนี้มาตรงนี้
ตามมาตามมา เราก็มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วก็ตรงนี้นะครับเช็คว่า อะไรเนี่ยทำไมมันมี
ผมว่ามันมี
นี่ทำไมมันมีสีนี่ด้วยอ่ะตรงเนี้ย นี่นะมันก็ขึ้น
ตรงไหนอ่ะ
ที่ไม่ก็ขึ้นสีเขียวแล้วครับแล้วก็ที่ไหนไม่รู้อ่ะนี่โอ๊ยเอ้ยอะไรนี่ อะไรนี่
เข้าไปได้เหรอแป๊บนึงนะ
ใช่ครับมันเข้าไปได้ มันไม่มีอะไรนะ
เข้าไปก่อน
แต่มันไม่มีอะไร ที่ที่ตอบผมก็แล้วผมก็ไม่รู้นะครับขอขอเวลาสักครู่นะครับ โชกุนไปเช็คหน่อยดิ ขอเวลาสักครู่นะครับว่าไอ้นี่หรือเปล่า เจอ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  ผมขอไปเดินผมจะไปเดินเล่นนะ
ผมไม่แน่ใจหรอกว่าไอ้แสงพวกนี้มันคืออะไรหรอกนะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแสงพวกนี้มันคืออะไรเหมือนกัน
ไอ้รู้ฝากบอกมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ใครรู้ไฟรู้ก็ฝากบอกว่าที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เออผมมี Easter egg ที่จะบอกนะพวกพวกพวกคุณผู้ชมตามผมมา นี่ตรงนี้
นี่อันนี้ที่ไหนเอ่ยอันนี้ที่ไหน
ตรงนี้ ตรงอันนี้นะครับ แล้วก็คลิกไอตรงนี้ใต้สีฟ้า นี่แล้วก็จะมาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะท่านผู้ชม
อ๋อ อยู่ในห้องอ๋ออยู่ในห้องแทงน้ำมันเหรอ
ใช่เราอยู่ในห้องแทงน้ำ แล้วก็ถ้าถ้าจะออก
พบอย่าพึ่ง
ถ้าถ้าจะออกถ้า
พบรอเราก่อนเดี๋ยวค่อยออกพร้อมกันเลย
ถ้าถ้าจะถ้าจะออกก็ก็มาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาผมก่อนแล้วผมก่อน ไม่ใช่ฝั่งนั้นหรอกคุณฝั่งนี้
ตรงนี้นะครับ ถ้าจะออก ถ้าจะออกก็ ถ้าจะออกก็มาตรงนี้
ใต้เก้าอี้นะครับผมแล้วมันเห็น
มาตรงนี้ครับแล้ว แล้วใต้ใต้โต๊ะอ่ะใต้โต๊ะใต้ใต้โต๊ะหรือใต้เก้าอี้ไม่รู้นะครับ
อะไรน้ำเงินน้ำเงินนี่แหละ
มันจะเห็นตรงนี้ แล้วก็เราจะวับมาที่เล็ก
ออกมาเลย ว้ามาเละ
เฮ้ยโชกุนทำไมไม่ไปหาเนี่ย
หาย
หาหาดีหาต่อทำต่อ แล้วอ๋อผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าเลยก็แล้วกัน bye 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 bye.